今この瞬間を感じていたい。少しの可能性信じたいから、壊れることだけを怖がらないで、きっと夢は叶う。素直な言葉が見つけられず、意味のない時間。
Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ แอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Kriknak นะครับ เป็นหนึ่งตัวที่โดน buff ขึ้นมานะครับในนะ patch นี้เขาโดน buff เรื่องอะไรบ้างนะครับผมก็ความเร็วตอนที่เริ่มบินอาจจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็จะเร็วขึ้นในช่วงแรกเหมือนกับรถเพิ่งออกตัวแบบแอดนะครับแล้วก็ความเร็วขณะที่บินที่เขาอ่า บรรทัดที่สองเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคืออะไร อันนี้ก็คือตอนแรกมันแป๊ดมาแล้วใช่ไหมมันเร็ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมาช่วงประมาณกลางๆหรือว่าเกือบท้ายๆของการบินนะครับเขาจะเอื่อยลงเออก็แบบประมาณนี้ พูดง่ายๆคือ buff มาให้เร็วขึ้น บินเร็วขึ้นในช่วงแรกนะครับประมาณนี้เลย แต่ว่าผมชอบ patch ก่อนที่ก่อนมันโดน nerf นะครับแบบว่า reflex มันจะเร็วเร็วกว่านี้ อันนี้มันช้าลงนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ยัง burst แรงอยู่นะครับผมประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ บินเร็วขึ้น สรุปง่ายๆคือบินเร็วขึ้น กลางๆปุ๊บอ่าเอื่อยเฉื่อยลงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เอื่อยมากนะครับ ถือว่าได้อยู่ ยังเดินเกมเร็วอยู่นะครับ damage ช่วงแรกก็ เพียงพัมใครโดนก็เพียงพัม นี่ครับเพียงพัมปุ๊บปาไปหนึ่ง skill อ่าฮะแม่งหลบทางโน้นโอ้ตายแล้ว ไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไรเราลงไปเล่นมาหลอกเลยถ้างั้น ยังมีการต่อสู้อยู่เลยจอดนี้ เลนแห่งหนึ่งหนึ่ง ไม่มีอยู่จริงเนี่ยก็โดนมาเยอะ เลนหนึ่งหนึ่งไม่มีอยู่จริงในตำแหน่ง offlane นะครับโดนติงกันมากระหน่ำแล้วนะครับ ใครว่าเลน offlane ไม่มีอะไรทำนะลองดู สองสามสี่ตัวเลยโดนกันมาแล้วนะครับแม่งต้อมทีแบบไม่เลิกเลย มาต่อครับ โอเคเราไปเก็บ object ดีกว่าอุ้ยเราได้ Dark Slayer มาแล้วนี่หว่า เล่นบนแล้วครับถ้างั้น ไปโฉบไปโฉบไปโฉบขอลองอึ้งแล้วบินบินเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่องโอ้แล้วสวยครับพระมา buff มา patch นี้ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาราว ฝากด้วยเพื่อน เหมือนผมน่าจะตาย ไม่ไม่ตายว่ะ โอ้โห เกือบตาย ขึ้นไปทำบนกันต่อดีกว่า อ่าตอนเกมเรา damage เราจะไปไหนก็ได้นะครับ ไปไหนก็ได้ นี่มันคือโคนันไปไหนก็มีคนแต่คนมีแต่คนตาย เออโอ้โหไม่ตาย มาได้กอดจากอลิส โอ้เป็น support ที่ดีจริงๆนะอลิสฝั่งตรงข้าม เช็คโอ้ฮาเลยฮาเลยไม่อยู่นะครับ ปกตินี่ต้องเจอแล้วแสดงว่าเดินกลับเดินกลับเลยเนี่ย object กันต่อเลย buff Dark Slayer หมดไปแล้วนะครับตอนนี้เราตีได้แบบสบายๆแต่ว่าต้นเกมอย่าง Kriknak มันตีได้สอง buff เร็วมากนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับเอรันดอร์ อ้อยอะไรเงี้ยเอา buff สอง buff ต้นเกมตีไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า ก็ต้องมีแบบเพื่อนช่วยตีด้วยจะได้เร็วขึ้นนะครับการเดินเกม บิน ใส่ก็มาแรงทับ มาแรงทับเกือบตายเสีย flicker ไปเลยครับสำหรับวูดูตัวนี้ ชื่ออะไรนะอาเซนก้าไม่ใช่ช่างมันนะไอตัวตลกนี่แหละ <laughs> เวทต่อแล้วครับเราแบบเดินเกมไวกว่าลิงเยอะครับ ด้านบนเล่นกันอย่างยับยับเล่นให้ยับครับ ลิงอยู่นี่แน่นอน นี่แน่นอนยัง ปึ๊บ อีกหนึ่งตัว ปึ๊บยังเดินเกมเร็วเหมือนเคย จริงๆเราตายแบบ auto ก็ได้นะเออขี้เกียจกลับบ้านนะครับ warp เลย แวบตามไปตรงนี้ดีกว่า มาฟ้าฝั่งตรงข้ามดีกว่านะครับโอ้โหแล้วกำลังเอากำลังเอาอยู่พอดีและได้ด้วยว่าทำไมผมไม่ไม่บินเข้าไปเลยวะ เมื่อกี้บินเข้าไปลิงตายด้วยนะได้ฟ้าด้วย กะจะมาฟ้าอย่างเดียวนะกะจะไม่ได้เอาคนด้วยนะครับ รอเพื่อนเซตแล้วคลิปเข้านะตรงนี้โอ้ฝั่งเขาก็มาล้อมเหมือนกันนะครับแต่ว่า ปิดในส่วนของ carry ไปก่อน แล้ว support กูตายแล้วเพื่อนอันนี้ตายจริง แล้วเกิดแบบ auto พลังแฝงนี้ทำให้ Kriknak เดินเกมเร็วขึ้นนะครับส่วนถ้าใครแบบเอา Curse of Death มามันก็จะมีความแรงที่แบบเว่อร์ๆไปเลยนะแต่ว่าอ่าไอนาฬิกาทรายอะไรเงี้ยก็เดินเกมเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยเราตายปุ๊บมา gank ใหม่ได้ถ้าสมมติว่าเพื่อนยังบวกอยู่แล้วตอนนี้กูแบบไม่สนใจหน้าอินหน้าผม flicker อีกแล้ว flicker อีกแล้ว flicker กูตายโอ้แม่งไม่ตายแม่งเอ้ย เล็งเพื่อน เกมเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วอย่าเพิ่งซักผ้าดิ ไม่ซักผ้าเอากล่องน้ำกูดูทรงหยอกหยอกหยอกอาจจะมีธุระอาจจะมีธุระ แล้วก็ตีกันอยู่ดีๆเนี่ยโอเมนก็เดินออกเฉย กูเดินออกมากเลย <laughs> ฟาร์มต่อครับผม ไม่เอา rune ดูดเลือดมานะครับผมใส่ อ่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะเจาะร้อยห้อยคีตรงกลางใส่ Assassinate นะครับ ห้อยคีมาสองเม็ด อืมคล้ายๆกับอารมณ์สายๆ offlane เลยนะครับผมหรือว่าใครแบบอยากได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มนะครับผมเพราะว่ามันโดน nerf ตั้งแต่ patch ก่อนแล้วแล้วก็ใส่สปิริตตรงกลางมาได้นะแต่ผมชอบแบบแรงๆไปเลยนะครับมงมงอย่างเดียวมงอย่างเงี้ยมงมงเท่งมงฮะ ว้าย น่าจะโดนลุมนะโอเมน ผมเอา object ก่อนครับอันนี้นี่มา test ให้ดูว่าเออเราสอง buff แบบโคตรจะไวไม่ได้ช้าเลยนะครับ Hello bro How are you today How are you today แล้วไม่ออก buff เลยเอ้ยไม่ออกพุ่มเหรอเพื่อน บุรพามา patch นี้ครับโอ้โหแล้วโคตรเถื่อน ของจริง cooldown ไวมากที่รีวิวไว้น่าจะ เท่าไหร่วะ คือมันค้ำๆอ่ะประมาณ เก้าจุดห้า ไม่ก็สิบเออห่างกัน ศูนย์จุดห้า นี่ผมไม่ไม่เป๊ะๆนะ เก้าจุดห้า กับสิบนี่แหละ อืม ผลของ skill นะ ต้องลด cooldown สี่สิบด้วยนะครับผมมันถึงจะรี late game อารมณ์คล้ายๆกับอาร์ดูอินนะเออถ้ายังจำอาร์ดูอินได้สิบวิเหมือนกันเก้าวิสิบวินี่แหละ มาเรื่องของเราต่อครับ โดนเนื้อเอ้ยโดน buff มาช่วงแรกก็บินบินไวครับผม ก็ติ๊กโจมตีเพื่อนเอาดิครับ เฮ้ยทุกคนหยุดโอ้โหมันเหลือติ่งเดียว มันเหลือติ่งเดียวอีกแล้วไปครับ ไปฟาร์มต่อครับ เออแต่ยังไงผมก็ชอบแบบว่า reflex ที่ก่อนที่มันโดน nerf อ่ะ เออมันน่าจะเอาเนี้ยกลับมา มันจะ combo เร็วขึ้นนะครับ แต่มันจะมีแบบช้าๆหน่อยไอ้เรื่องความเร็วอ่ะผมไม่ได้ติดขัดเลยว่ามันจะ buff หรือมันจะ nerf นะครับขอ reflex มันไวขึ้นแค่นั้นพอ ว่าบ่งสองบ่งสองบ่งเท่งมง มันจะมีแบบความ ความช้าความเอื่อย ตอนที่แบบเราทำ combo ในการตีโจมตีปกตินะครับอืมไอเรื่องการบินเร็วขึ้นเนี่ยผมไม่ได้ มองว่าเออมัน buff ขึ้นมามันก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบ patch เก่ามากกว่า อันนี้รีวิวของของผมเองนะ แต่ว่ามีบางคนอาจจะชอบใน patch นี้ที่มันโดน buff มา reflect ประมาณนี้บางคนอาจจะชอบนะแล้วแต่ส่วนตัวเลยแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ชอบนะครับ แต่ก็ยังเห็นแบบคนเล่นเก่งๆยังโหดโหดมากนะเก็บ quad kill เก็บแบบ mega kill อะไรอย่างเงี้ยใน rank นะครับ โอเคไปเอา buff buff มังกรเลยครับ <laughs> โอเมนเดินออกเลยโคตรลอก creep ยังไม่ได้ชนเลยเพื่อน สอง buff เลยครับ นี่จากแปดมามามาตีให้ดูนะครับแปดนาทีขึ้นสำหรับ Kriknak อ่ะก็ยังตีได้อยู่ดีนะครับตัวมัน burst ไวเอาแล้ว เอนโซน่าจะลากมากินนะฮะ เอนโซโรมิงด้วยนะครับ อืมแต่ก็ ช่วยเพื่อนตีดีกว่าช่วยเพื่อนตีมาด้วยเอ้ยช่วยเพื่อนตีด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ขอให้ทีมตี ปล่อยล่างไปเลยครับเดี๋ยวเราเล่นบนกับกลางเอา อันนี้เลือกปล่อยได้เลยว่าอยากปล่อยเลนไหนอยากให้เพื่อนเล่นเลนไหนแล้วก็ปล่อยเลนนั้นเลยนะครับหรือว่าเลนเคลียร์ creep มันสูงเกินก็ปล่อยเลนนั้นไปเลยนะครับมงเท่งมง อีกแล้วหรอ ไม่ดิโอ้โหแม่งเหลือติดเดียว โอเคพระผมเชื่อใจในพระมากพระ buff มาแผ่นนี้ผมคิดว่าสามต่อสี่ไอ้สี่ต่อหนึ่งเนี่ยเอาอยู่พระพระพระเปิดครับรออะไร Kriknak มง ชิบหายแล้ว <laughs> สองต่อห้าไม่เป็นเป็นเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าเมื่อกี้โอ้โหไฟดีอยู่นะ เลือดแบบโลกันจัดจังหวะนี้โอ้โหโดนสวบสวบ สองต่อห้าจังหวะนี้เอลสู สู้ไหมมาดูจังหวะการสู้ครับระบุนจังหวะนี้ปึ๊บโอ้โหแล้วตายจังหวะนี้ ลิงตายไปข้างกำแพงครับผม เหลือหนึ่งต่อหนึ่งน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตรงนี้โอเคคีพังพาไป แล้วไฟเมื่อกี้แม่งได้อยู่นะเว้ยแบบให้พระเปิดก่อนพระมันเป็นตัวค้ำในไฟค่อนข้างดีนะครับตัวมันถึกเลยแหละตัวมันถึกเลยนะครับ ออกแบบซอริงออร่ามาฟอสการ์ดฟอสการ์ดที่มันโดน nerf มา patch นี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมคิดว่ามันยังออกได้อยู่ โดน nerf มาดีแต่มันเจ็บตรงน่าจะ ลด cooldown มั้งเออเจ็บตรงลด cooldown อ่ะอันนั้นเจ็บสุด อ่าอ่าอ่า ฮ่าฮ่ากูไถ่ป้อม ก็โดดมาสวนตรงนี้ วิ หรือว่ามันจะอยู่จะอยู่มาอยู่ข้างหน้าก็ตีลมเข้าไปเลยครับ สวนนะจริงหลอกหลอกหลอกเพื่อนไม่อยู่นะครับ Dark Slayer เกิดแล้วด้วย ถ้าตอนนี้ก๊อตไม่เกิดกูสวนอะใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวมันโยนเดี๋ยวมันโยน ตอนนี้รอเพื่อนเกิดก่อนนะครับ เหมือนฝั่งเขาเคลียร์ตรงกลางเสร็จน่าจะไปกรุ๊ปตรง God Slayer เลยแม่งน่ากลัวว่ะ ไปซุกซุกที่หนึ่งดีกว่า โอเคเห็นเอนโซเอนโซดึงความสนใจได้ดีมากนะครับ ดึงไว้ ดึงไว้เพื่อนไม่เป็นไร นายทำดีแล้วเอนโซเป็นโรมมิ่งที่ดี เราเก็บ carry ได้เลยเพราะนาย เพราะนายเลย เพราะนายเลย ลิงจักจักกับบัลัก รักกันจริงๆตายไปสองครับ ผมยกหน้าที่ เอ็ม วี พี ให้เอนโซครับดึงความสนใจได้ดีมากโอเค Dark Slayer เลย ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดอืมเราใช้คำนี้ นายพลทหารดีเจนุ้ย แล้วก็ตอนนี้เราเซตเป็นเคียวน่าจะไหวแค่เคียวนะครับแล้วก็ ถ้ามันแตกสามทางผมคิดว่าป้อมกลางอ่ะเออ ปล่อยกลางดีกว่าสำหรับ God Slayer นะ แต่ถ้ามันยังมีป้อมอยู่จะอยากจะเลาะป้อมออกอะไรเงี้ย ส่วนมากตอนนี้เขาปล่อย ด้านบนกับขวาหรือว่าจะพูด พูดว่าเป็นภาษาบ้านๆก็ปล่อยซ้ายปล่อยขวานะครับกลางไม่ค่อยปล่อยกันแล้วเออ อันนี้ก็แล้วแต่แบบแผนเราก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยปล่อยไหนดีวะอืมเพราะเราแบบไม่ได้ เล่นกันห้าคนนะครับอืมก็ถามเพื่อนไว้ไว้ก็ได้นะมงโอ้โหมงเท่งมงฮะ พาแม่งรับได้มาตอนนี้ เอาให้หมด ชิบหายแล้ว เกิดความชิบหายเกิดขึ้นครับกูสวนสวนข้างกำแพงแบบนี้ แล้วเกือบตุย วิกูโดน <laughs> กูโดนชี้ที่ตาย แม่งเอ้ย โจมตีดิครับรออะไรโจมตีคนอะ เอาคนนี่ครับเอาคนแล้วค่อยเอาป้อม ตายจริงด้วย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Kriknak ที่ buff มาใหม่ก็สรุปง่ายๆเลยบิน เร็วขึ้นในช่วงแรกเหมือนรถที่แบบ ใส่มาเลยสองร้อยห้าสิบแรงม้านะแป๊ดแล้วมันก็จะช้าลงนะครับอืมประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่าผมชอบใน patch เก่ามากกว่าสำหรับด้วงนะครับ reflex มันช้าลงนะแต่ผมก็เลยไม่ค่อยเล่นด้วงอีกแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม